ชีวิตแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเลย
คือ อยากจะให้คนที่ว่า
น่าสนใจ
อย่างเรียนมีเงิน60,000แล้วตั้งบริษัท100 ล้านได้เนี่ยทำยังไงเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วอายุแค่29เนี่ยนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วความรู้ก็ไม่มีก็เปิดหนังสือตั้งบริษัทไปเรียนรามคำแหงไง
อืม
ค่ะ
เอ๊ะเขาหาทุนยังไงก็ เรียนรามคำแหงตอนเป็นลูกจ้างเขานะมีเวลามาสอบแต่ไม่เคยเข้าไปเรียนนะ
ค่ะ
ก็ได้เอทุกวิชาเนาะแต่นี้พอ
อ๋อ
เวลาจะตั้งบริษัทก็เปิด วิชาเงินทุนก็เปิดเงินทุน
อืม
หายังไงก็ไปหาธนาคาร
โอ้ เป็นคนเก่ง
ธนาคารก็บอกเอ้าจะเปิด สั่งสินค้าก็ต้องเปิด NC NC แปลว่าอะไรไม่รู้
อืม
ค่ะ
เรื่องไง
อืม
แล้วก็เอา letter of credit แปลว่าอะไรยังไงต้องทำยังไงเนี่ยก็ไป
สองคนในธนาคารทั้งคู่
อ๋อเหรอเอางั้นรู้เรื่อง
เรียนธนาคารกรุงเทพ
ตอนนี้ก็น้อยใจอ้าวนี่นะต้องน้อยใจธนาคารกรุงเทพแล้วเพราะอะไร
ธนาคารนครหลวง อ๋อเหรอคะ
คือไปหาธนาคารกรุงเทพเอาที่ดินของคุณพ่อตอนนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ร้องไห้ พ่อถามว่าร้องไห้ทำไมลูก หนูอยากเปิดเครดิตหนูอยากจะทำกิจการที่ธนาคารบอกว่าต้องมีที่ดิน
อืม
พ่อเอาไปเลยลูกที่ดินที่พ่อเนี่ยหลังอาคารทิพย์ทัศน์หลังเนี้ย
อ๋อ
อยู่ที่กรุงเทพเอาไปเลยลูกเอาไปเข้าจำนองที่ธนาคารกรุงเทพเนี่ยให้50%แล้วเดนก็เลยไปใช้ธนาคาร เชสแมนฮัตตันก็ให้ 70-80%